วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการขายหมูนะครับ สวัสดีครับก็อยู่กับผมช่อง Stocky Investor นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการขายหมูนะครับซึ่งไอ้การขายหมูเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นคำแทนนะครับคือความจริงแล้วเนี่ยการขายหมูที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่การขายหมูตัวเป็นๆออกไปจริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเวลาที่เราซื้อหุ้นมาตัวนึงเนี่ยแล้วเราได้ทำการขายมันออกไปแล้วทีนี้หุ้นตัวที่เราขายออกไปเนี่ยมันราคาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับจากราคาที่เราขายทีเนี้ยมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยต่อให้หุ้นที่เราซื้อมาเนี่ยแล้วเราขายไปในราคาที่เรามีกำไรนะครับแต่ว่าถ้าเราขายหมูเนี่ยหรือว่าขายปุ๊บแล้วราคามันวิ่งขึ้นไปต่อเนี่ยมันก็ทำให้คนที่ถือหุ้นตัวนี้เนี่ยมีอาการเสียใจได้นะครับแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดเลยนะครับที่ผมเพิ่งเจอไปมานะครับก็คือการที่ผมซื้อหุ้นตัวนึงนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาเนี่ยประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแหละซึ่งมันก็ใกล้จะถึงราคาที่คนที่จะต้องขายแล้วแหละแต่ว่าทีเนี้ยผมก็ขายไปก่อนราคาที่ผมประเมินไว้นะครับแล้วทีนี้หุ้นตัวนี้มันก็วิ่งไปต่อนะครับมันก็จะเข้ากับเคสนี้เลยนะครับว่ามันคือการขายหมูนะครับในตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหานะครับว่าหุ้นตัวที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะขายไปตรงไหนนะครับแล้วทำยังไงนะครับให้เราไม่ขายหมูนะครับหรือว่าไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะครับโดยวิธีแก้เนี่ยที่ผมนั่งคิดมานะครับหลักๆนะครับมันก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะครับหัวข้อแรกเนี่ยผมมองว่าอาจจะใช้เป็นตัวเทคนิคนะครับหรือว่าเป็นการลากกราฟนะครับประกอบนะครับว่าราคาที่เราควรจะขายเนี่ยมันควรจะเป็นราคาไหนนะครับซึ่งมันก็ต้องมองไปที่ตัว volume นะครับหรือว่าเป็นการลากตัดไปตัดมาของกราฟราคานะครับว่ามันควรจะขายณจุดไหนแต่ว่าตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องมันสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมเนี่ยจะใช้ตัววิธีที่2นะครับซึ่งก็คือการประเมินมูลค่านะครับไอ้วิธีประเมินมูลค่าเนี่ยก็คือเราจะเป็นตั้งราคาขึ้นมานะครับไปหามาแหละว่าหุ้นตัวนี้มันควรจะขายที่ราคาประมาณตรงไหนครับแล้วเราก็ขายไปที่ราคาตรงนั้นเลยแต่ว่าไอ้ข้อเสียของไอ้ตัววิธีประเมินมูลค่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมมองว่าบางครั้งเนี่ยผมขายแล้วอ่ะต่อให้เป็นที่ราคามูลค่าแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็จะวิ่งราคาก็จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับมันจะไม่ใช่ว่าพอถึงราคาที่ประเมินไว้เนี่ยแล้วหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะตกลงมาเลยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นข้อเสียของวิธีการประเมินมูลค่าครับแล้วไอ้เหตุการณ์ล่าสุดที่ผมเพิ่งไปเจอมาที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือผมได้ประเมินราคาหุ้นตัวนึงไว้นะครับแล้วทีนี้ราคาหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับผมประเมินไว้ประมาณ 4.7 4.6 บาทนะครับแต่ว่าก็ขายไปที่ประมาณ 4.2 4.3 ประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็ยังมีราคาแก็บให้วิ่งขึ้นไปอีกประมาณ 0.3 บาทใช่ไหมครับไอ้ตรงเนี้ยความจริงแล้วอ่ะผมจะต้องไปขายที่ 4.6 บาทนะแต่ผมรีบขายไปก่อนนะครับขายไปที่ 4.2 4.3 ปุ๊บแล้วราคาหุ้นมันก็วิ่งขึ้นไปต่อนะตรงเนี้ยมันก็เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับที่ผมรีบขายไปก่อนราคาที่ผมตั้งไว้ในใจนะมันก็เกิดมาจากการที่ผมเนี่ยเข้าไปดูราคาหุ้นตัวเนี้ยบ่อยนะครับแล้วก็มองมันจ้องมันนะครับบางทีมันก็ลงมาขึ้นมาลงมาขึ้นมาครับผันผวนอยู่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยสับสนได้นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยก็ขายไปก่อนที่ราคาที่ผมตั้งไว้ในใจมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับไอ้ปัญหาเนี่ยถ้าผมเนี่ย ไม่เอาเวลามานั่งดูนะครับจ้องราคาหุ้นตัวนี้ตลอดเวลาเนาะในวันวันหนึ่งผมก็มองว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราถือหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปิดจอไปเลยนะครับนานๆสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาดูทีหนึ่งก็ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็พอมาถึงตอนนี้ผมก็กลับเสียใจนะครับว่าผมรีบขายก่อนที่ราคาที่ผมประเมินไว้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นอีกเกมนึงนะครับที่ผมแบบประเมินไปที่ 4.6 แล้วหุ้นตัวนี้มันขึ้นมาที่ 4.6 จริงแล้วผมก็ขายไปที่ราคา 4.6 เนี่ยต่อให้หุ้นมันวิ่งขึ้นไปต่อเนี่ยผมก็จะเสียใจน้อยกว่านะครับเพราะว่าผมได้ทำใจไว้แล้วนะว่าผมประเมินไว้ที่ราคานี้แล้วผมก็ขายที่ราคานี้นะครับก็เลยมองว่าสรุปนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนที่ติดตามผมอยู่นะครับก็อันนี้เป็นวิธีของผมเองแล้วกันครับว่าผมมองว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราประเมินราคาไว้เนี่ยเราก็ควรจะขายที่ราคาที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็คิดถึงผลที่จะตามมาในตอนหลังนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าราคามันขึ้นต่อนะครับหรือว่าลงเนี่ยเราก็จะไม่เสียใจนะครับหรือว่าดีใจกับมันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็เป็น target นะครับหรือว่าเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ในตอนแรกแล้วว่าเราจะขายที่ตรงนั้นแล้วเราก็ทำตามที่เราตั้งไว้ได้ตรงนี้ครับผมมองว่ามันจะมีผลกับทางจิตใจที่ดีกว่านะครับดีกว่าการที่เราตั้งไว้ที่ 4.6 ปุ๊บแล้วพอมันถึงแค่ 4.3 เนี่ยเราขายเนี่ยโอเคนะครับมันดีค่าหุ้นตัวนั้นพอขึ้นมาถึง 4.3 แล้วมันตกลงมาเลยโอเคเราอาจจะดีใจแต่ว่าถ้ามันวิ่งขึ้นต่อเนี่ยผมมองว่ามันเสียใจมากกว่านะครับก็คือพยายามทำตามแผนให้ได้นะครับแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ดูเขาเรียกว่าไงคิดผลที่จะตามมาในอนาคตนะครับว่ามันอาจจะเป็นไปในทางไหนได้บ้างแล้วเราก็ทำใจยอมรับไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียใจน้อยลงนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับกับการถือหุ้นนะครับหรือว่าลงทุนในหุ้นนะครับหรือว่าที่จริงมันก็ใช้ได้กับสินทรัพย์อย่างอื่นทุกๆสินทรัพย์เลยนะครับก็คือการวางแผนก่อนนะครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็เราจะทำยังไงนะครับว่าถ้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันมีเหตุการณ์ประมาณไหนบ้างนะครับแล้วเราจะ action กับมันยังไงครับหรือว่าปฏิบัติกับมันยังไงตรงนี้ครับก็ควรจะวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับแล้วก็ทำตามให้ได้ด้วยตรงนี้ครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับกับการทำอะไรก็ตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพูดแค่ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ